ครับก็มาถึงหน้าทางเข้าปราสาทหินวัดพูนะครับ อยู่ในแขวงจำปาสักนะครับ นี่นะก็จะขึ้นไปด้านบนนี่นะครับ เดี๋ยวถ้า ขึ้นไปนะก็เลี้ยวขวาไปนะครับ จุดนี้เป็นบริเวณ หน้าทางขึ้นแล้วก็ จะมีร้านค้าร้านข้าวนะครับ ร้านข้าวร้านอาหารนะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับ นี่นะเส้นทางที่ ผมขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็เช่า รถมอเตอร์ไซค์ มาเที่ยวนะครับ นี่นะก็ เส้นทางนี้นะครับ ค่อนข้างจะ มีวัวมีพวกเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเยอะนะครับ นี่นะเป็น อยู่บนเขานี้นะครับก็ พอดีแวะมาทานอาหารด้วยนะครับ นี่นะก็ เริ่มหิวนะครับก็เลยแวะมาทานอาหารนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่านะครับ ก็อันนี้นะเป็นเมนูอาหารนะครับนี่นะ เมนูอาหารที่ร้านนะครับก็ ร้านนี้นะครับ นี่นะ ก็ เป็นร้านแบบชาวบ้านแบบง่ายๆนะครับนี่นะ ก็เดี๋ยวมาดูเมนูอาหารนะครับ นี่นะก็เมนูอาหารจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะ แพนเค้กไก่ทอดนะครับทอดไข่ดาวนะครับนี่นะจะมีหมดนะครับ ราคา 10,000 กีบ 5,000 นะครับ นี่นะครับ เมนูอาหารกันนะครับ ก็อาหารที่ผมสั่งไปนะครับคือ Pad Thai นะครับ นี่นะคือเป็น Pad Thai ก็ราคา คือ 20,000 นะครับคือ 20,000 กีบนะครับ นี่นะฮะก็ เป็น Pad Thai นะครับ ราคาก็ 20,000 กีบนะครับ ที่นี่เขาจะเรียกว่า 20,000 นะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ก็ ยายกำลังทำอยู่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศดีๆนะครับ ก็รู้สึกวันนี้ก็จะมีการทำความสะอาดถนนกันด้วยนะครับ สองข้างทางที่มานะครับ จะมี พวกชาวบ้านนะครับ เก็บขยะเก็บ สิ่งของ ที่ว่า ถุงพลาสติกบ้างขวดพลาสติกบ้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ คงจะ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะครับ ที่มีการทำความสะอาดข้างถนนกัน ที่ผ่านมานี้นะเป็น สิบโลเลยนะครับ ที่ ทั้งตลอดทั้งแนวเลยนะครับ ที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมานะครับ ครับก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับก็มาแล้วนะครับ Pad Thai นะครับ ก็หน้าตาก็ น่ากินเหมือนกันนะครับ ก็จะค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่นะ Pad Thai ที่ แขวง Champasak นะครับ ครับก็โอเคนะครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ชิม Pad Thai ก่อนนะครับ